วัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กิ๊กจังเหรียญโปรยทานนะคะ สวัสดีอย่างเป็นทางการสำหรับวันนี้เราจะมาทำกระเป๋าของ TW นะคะ สีหวานๆนะคะ กระเป๋าโดยริบบิ้นรุ้ง TW นะคะ หน้าตาของริบบิ้นรุ้งหน้าปกจะเป็นแบบนี้นะคะ ความยาวของริบบิ้น 50 หลานะคะ 50 YDS นะคะ เรียกว่ารุ้งขนาดเขาเรียกว่าเป็นเบอร์ 2 ขนาด 12 มิลนะคะ รหัสก็ตามนี้เลยนะคะ เป็นสีที่โปรดปรานมากสำหรับร้านเลย เพราะว่า คุณภาพจะแต่ละม้วนจะความยาวได้มาตรฐานแล้วตีปกให้ไม่ให้ริบบิ้นหลุดร่วงนะคะ ค่ะดีใจด้วยสำหรับทุกคน ทีนี้เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ เราก็แนะนำรุ้ง TW นะคะ โอเค ทีนี้ทำกระเป๋าตัวนี้นะคะ สิ่งที่จำเป็นจะต้องใช้ก็คือ อุปกรณ์ตกแต่งพร้อมเหรียญนะคะ อุปกรณ์ตกแต่งพร้อมเหรียญ เตรียมมาเลยนะคะ ใครจะทำไปพร้อมกับเรานะคะ นี่กรรไกรปลายโค้งหรือกรรไกรก้ามปูพร้อม staple เตรียมให้พร้อมนะคะ มาเลยมาเลยนะคะ ทีนี้ ริบบิ้นรุ้งสีของริบบิ้นรุ้งจะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านในจะเป็นสีขาวล้วนนะคะ ถ้าเกิดจะเอาริบบิ้นรุ้งไปทำอะไรที่ต้องโชว์สีด้านในก็ถือว่าใช้ได้เลยเพราะเป็นสีขาว ส่วนอีกด้านหนึ่งจะเป็นออกรุ้งชมพูม่วงฟ้าอยู่ในเนื้อเดียวกัน ถ้าเราทำเหลื่อมๆแบบนี้ค่ะ มันจะเห็นสีที่มีความแตกต่างกันอยู่ในเนื้อนะคะ จริงๆรุ้งมีประมาณ10กว่าสีนะคะ แต่ที่ร้านจะเน้นมากๆจะเป็นรุ้งสีขาว เพราะว่ารุ้งสีขาวสามารถทำแล้วก็ตัดกับ อุปกรณ์ตกแต่งตัวอื่นได้แล้วก็สวยงามมากๆนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกัน ใครมีริบบิ้นอะไรก็แล้วแต่หรือมีริบบิ้นรุ้งแล้วนะคะ หยิบมาเลยนะคะ ริบบิ้นรุ้งตัดความยาว9นิ้วนะคะ ตัดข้างหนึ่งเป็นตัดตรงแบบนี้อีกข้างหนึ่งให้ตัดเฉียงเพราะว่าเอาไว้สานนะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วในกระเป๋า1ใบเราจะใช้9นิ้วจำนวน8เส้นนะคะ9นิ้ว8เส้นแต่ละเส้นจับเป็นคู่นะคะ พอจับเป็นคู่จะสานทำแบบนี้ก็ได้จะสานก็ได้หรือจะใช้ staple ก็ได้สำหรับกิ๊กขอใช้เป็น staple เพราะว่ามันเร็วนะคะทำแบบนี้ จำนวน4เส้นนะคะ เมื่อได้4เส้นเอาเส้นที่1มาวางก่อนนะคะ เส้นที่2อย่างนี้นะคะ แล้วก็แม็กลงไป เส้นที่3 ทับเส้นที่2แล้วไปขัดนี้นะคะ วางเส้นที่3จะวางแบบสานขัดกันนะคะน่าจะนึกออกอยู่เนาะถ้าเกิดทำเหมือนกันนะคะ เวลาแม็กก็พยายามแม็กทางเดียวกันคือใช้ด้านขวาอยู่ด้านบน เนาะเวลาเราทำงานเราจะได้ไม่งงเส้นที่4จะวางทับเส้นที่3แล้วสานขัดกัน ขึ้นไปแบบนี้ ซื้อแม็กซื้อลูกแม็กซื้อเป็นกล่องเลยนะคะนักพับเหรียญซื้อราคาส่งเป็นกล่องไปเลยนะอย่าไปซื้อปลีกนะคะมันจะถือว่าแพงนะ หน้าตาของด้านในจะเป็นแบบนี้ ใครถนัดสานให้สานนะคะอันนี้ด้านนอกใครถนัดแม็กก็แม็กเลยเร็วดีนะคะเมื่อคืนตัดความยาว9นิ้วไป 4-5 ม้วนนะคะเพราะจะทำชิ้นงาน100ชิ้นนะคะ เมื่อได้หน้าตาแบบนี้แล้วเราจะเริ่มแบบไหนเราจะเริ่มขวาซ้ายนะคะเราจะเริ่มจากเส้นนี้ เส้นนี้กับเส้นนี้นะคะเริ่มเลยเนาะค่อยๆดูกันไป เราจะเริ่มจากเส้นนับ1 2 3 4นับจากข้างล่างมาเส้นที่2ก่อนนะคะเส้นที่2มาอยู่ด้านล่างเราขัดขึ้นไปขัดเส้นที่3แล้วก็ไปซ้อนอยู่ข้างใต้เส้นที่4จับไว้ด้านขวานะคะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันเราจะใช้เส้นที่2นับจากด้านล่างนะคะ เส้นที่2มันอยู่ข้างบนเราก็เอาขัดลงไปอยู่ข้างล่าง ขึ้นมาขัด เส้นที่3แล้วพอมาเจอกันตรงกลางก็ขัด อันนี้เขาเรียกว่าการสานนะเนาะ สานหรือขัดก็ได้ให้มันขัดกันนะคะรอบที่1นะรอบที่2ทำเหมือนเดิม เส้นนี้เหมือนเดิมนะคะ ถ้ามันอยู่ข้างล่างเราก็จะขัดข้างบนขัดขึ้นไปเจอกันตรงกลาง ข้างซ้าย เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงขอโทษค่ะเมื่อกี้เราเพิ่งใช้เส้นที่2พอใช้เส้นที่2เสร็จเอาใหม่นะคะใช้เส้นที่2ขัดไปเนาะใช้เส้นที่1นะคะตามไป สานขัดตามไป หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะด้านขวาเอาด้านซ้ายใช้เส้นแรกอยู่ด้านล่าง สานขัดขึ้นมาข้างบนขัดข้างล่าง ขัดข้างบนแล้วมาเจอกันตรงกลางอย่างนี้ โอเคนะคะนี่รอบที่1ทำรอบที่2ใช้เส้นที่2เหมือนเดิมนะคะ เส้นที่2ขัดข้างบนลงไปข้างล่างรอไว้ใช้เส้นที่1ตามไปขัดข้างล่างขึ้นมาข้างบนรอไว้อย่างนี้นะคะด้านขวา ด้านซ้ายมองเห็นเนาะใช้เส้นที่2ก่อนนะคะนับจากด้านซ้ายเนาะ สานขัดพึบ ขัดพึบขัดพึบ แล้วก็มาใช้เส้นริม เรียกว่าเส้นที่1สานขัดตามไปเลยนะคะ ใครทำไม่ทันกดหยุดแล้วก็ลองกดทำตามเลยนะอันนี้เขาเรียกว่ารอบที่2พอถึงรอบที่2เสร็จปุ๊บเราใส่เหรียญ กระพวนใส่หรือไม่ใส่ก็ได้แต่ถ้าอยาก มีเสียงในชิ้นงาน ก็ใส่ให้น่ารัก กระพวนถ้าอยู่ข้างในใช้ชิ้นใหญ่จะเสียงดังนะคะ ถ้าจะโชว์ข้างนอกให้ใช้ตัวเล็กๆนะ รอบที่2ใช่ไหมคะ มารอบที่3กันนะ ใช้เส้นที่2เหมือนเดิม ขัดขึ้นไปไว้ที่2ก่อนใช่ไหม แล้วก็ใช้เส้นริมล่างสุดก็คือเส้นที่1ขัดขึ้นไปไว้นะคะ ตามนี้เลย จับไว้เหมือนเดิม แล้วมาด้านนี้ เหมือนเดิมนะคะ เส้นที่2ก่อนนะ นี่เส้นที่2นี้นะ เส้นที่2ขัดไปข้างหลัง ข้างหน้า ตึ๊บ มาเจอกันตรงกลาง แล้วถึงไปใช้เส้นแรก เส้นที่1ขัด ไม่ยากนะคะ อาจจะดูงงๆ แต่จริงๆไม่ยาก ถ้ารู้จักจับเส้นปุ๊บก็ไม่ยากแล้วแหละ ตามนั้น นี่ถือว่าเป็นรอบที่3 เมื่อเสร็จรอบที่3 ดันอันนี้ลงไป ด้านหน้าเราจะเป็นแบบนี้ ดูข้างหลังนิดนึง จะได้ไม่งง หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะคะ พอเราเสร็จแล้วใส่เหรียญอะไรเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาไล่ เราจะไล่แบบง่ายๆ ไม่งงก็คือไล่จากขวาไปทางซ้าย ทีละเส้นนะคะ ค่อยๆดู นี้ เสียบนะคะ เส้นนี้ เสียบช่องนี้นะดูสังเกตเส้นนี้มันจะเป็นแบบนี้นะคะ เส้นที่3นี้ก็เสียบ ทำตามภาพเลยนะคะ บางครั้งก็เรียกจำนวนเส้นเรียงไม่ถูก เอาค่อยๆทำเรียงไปละกัน เสียบช่องนี้ นี่มาดู เส้นมันที่เหลือมันจะเป็น4เส้นแบบนี้ใช่ไหม เราก็เสียบตามทางของมันเลยนะคะ เส้นตัวนี้ เสียบช่องนี้นะคะ เส้นตัวนี้เสียบช่องนี้ระหว่างนี้ที่รอเปิดสวิตช์ปืนกาวไว้นะคะ ปืนกาวนะแล้วช่องสุดท้ายมันจะมีช่องเสียบอยู่ตรงนี้ นี่คือล็อกริบบิ้นหมดแล้ว ได้ตัวกระเป๋าจริงจังและทีนี้เราก็มาไล่ริบบิ้นอย่าเพิ่งดึงแรง เพราะว่าริบบิ้นเป็นริบบิ้นรุ้งนะคะ ถ้าทำแรงริบบิ้นมันเนื้อแข็งค่ะ ถ้าทำแรงมากเกินไปจะเป็นรอยยับเยอะ แต่ช่วงทำแรกๆก็อาจจะยับเยอะ <laughs> เป็นเรื่องปกติเนาะ อย่างนี้นะคะ ทีนี้นี่หน้าตามจะเป็นอย่างนี้ที่เราสานไป ทีนี้เราจะมาไล่เก็บแล้วนะคะ ใครถนัดเก็บแบบไหนทำตามสไตล์ได้เลย แต่ว่าของกิ๊กก็จะถนัดเก็บจากเส้นริม จะตรงไหนก็ได้เริ่มจากไหนก่อน เวลาเราเก็บเราจะดูเส้นที่มันยังแบบนูนๆอยู่อย่างเงี้ย เราจะถือโอกาสที่จะดึงให้มันแน่นไปด้วยในตัวนะคะ ดึงแต่พอดีให้มันเหลือช่องในการใส่ริบบิ้นขนาด 12 มิล ก็ไล่ไปเลยนะคะ เห็นไหม กิ๊กให้ตัด9นิ้วเนี่ยมันจะทำให้ทรงกระเป๋าแข็งพอดีแล้วก็ เหลือริบบิ้นไม่มากไม่เสียทิ้งนะคะ กระเป๋าทรงนี้เท่ากับใช้ส้มขนาด18นิ้วเลยนะลูกหนึ่งเท่ากันเลยประหยัดเหมือนกันทีนี้พอเราดึงมองนี้ตรงนี้มันโป่งเราก็ดึงตรงนี้ต่อ มันก็เหมือนเวลาเราทำเก็บรายละเอียดเราก็ต้องพลิกดูทั้งลูกเนาะช่วงนี้ไม่ต้องไปงงนะคะจะเริ่มเก็บเส้นไหนก่อนก็ได้เหมือนเราพลิกต้องพลิกดูทั้งลูกอะค่ะ เราถนัดฝั่งด้านไหนแล้วก็เก็บฝั่งด้านนั้นก่อนสมมติเก็บตรงนี้หมดแล้วตรงนี้มันดูโป่งใช่ไหม เราก็ใส่ ช่องโป่งนี่แหละ แล้วก็ใช้มือดัน ริบบิ้นที่โป่งมันจะออกมาจากรูอย่างนี้ แล้วก็ดัน พอเราไล่ๆแบบนี้ริบบิ้นที่มันไม่เรียบอะค่ะไม่เรียบร้อยมันก็จะโป่งของมันเองเราก็ไปเอาเส้นที่มันโป่งดึงมันก็จะไม่ตึไม่โป่งละมันก็จะเรียบเนียน ประมาณนี้9นิ้วกำลังดีนะคะทำ8นิ้วก็ได้แต่ว่ามันก็จะจับยากนิดนึงแต่มันก็จะทำให้ประหยัดริบบิ้นนะคะ ริบบิ้น1ม้วน50หลาทำกระเป๋าได้22ใบเหลือเศษริบบิ้นที่ไม่เข้าพวก4เส้นก็เอาไปจับคู่กับม้วนอื่นนะคะถ้าจะทำ100ชิ้นก็ใช้ประมาณ4ม้วนครึ่งก็ต้องมีประมาณ5ม้วนแหละค่ะกันพลาดเนาะเผื่อทำแถมลูกค้าด้วย นะคะนี่ค่ะ จับเบาๆตัวนี้ไม่ต้องจับแรงนะคะแรงเกินไปอาจจะมีแบบรอยพับ แต่การมีรอยพับเราก็มีเทคนิคที่จะเก็บรอยพับนั้นเช่นกันไม่ต้องกังวลนะคะมองเห็นไหม ตามนี้นะคะ นี่เห็นไหม โอเค เมื่อได้ลักษณะแบบนี้แล้วเราซูมก่อน ตามนี้ชุบ วิธีการทำตัวนี้ใช้ได้กับ TW ทั้งริบบิ้นลายแล้วก็ริบบิ้นรุ้งนะคะแต่วันนี้ที่เลือกริบบิ้นรุ้งสีขาวมาเพราะว่าอุปกรณ์ตกแต่งของเราสีจะแซบๆจัดๆนิดนึงก็เลยต้องใช้พื้นของตัวกระเป๋าเป็นสีพื้นๆเพราะว่าถ้าเราไปเอาลายแล้วก็ไปใช้อุปกรณ์ตกแต่งสีแบบจัดๆมันจะกลืนกันเลยทีเดียวนะคะ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะคะถ้าเกิดทำแน่นหน่อยรูตรงนี้ก็จะไม่เห็นมากแต่ไม่ต้องกังวลไปเพราะตรงกลางเนี่ยเราสามารถใช้อุปกรณ์ตกแต่ง มาปิดช่องได้ คือหลบสายหลบ รอยที่ทำได้ นี่ค่ะถ้าเกิดจับดีๆมันจะไม่มีรอยยับรอยยับอาจจะเกิดขึ้นในการทำงานบ้างนิดหน่อย สวยมากเลย กระเป๋าทำทรงนี้หรืออีกทรงหนึ่งก็ได้แต่วันนี้ เมนูหนึ่งของเราวันนี้เราจะทำทรงนี้ก่อนนะคะ โอเค เหรียญพร้อมอะไรพร้อมทุกอย่างทีนี้เรามาดู อุปกรณ์ที่จะทำใส่กระเป๋าใครถนัด ดิ้นทองใช้ดิ้นทองได้นะคะแต่วันนี้กิ๊กจะมา present เปียค่ะ สวย <laughs> เปียสวยเปียสวยทำสีอะไรกันดีวันนี้เรา สีออกพาสเทลดีกว่าชอบแนวพาสเทลค่ะช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไร วิธีเก็บเปียต้องใช้เทปใสด้วยนะแต่ว่าตัวนี้มันเก็บมาแล้วไม่เป็นไร สมมติเราเอาด้านนี้ เป็นด้านหน้ากระเป๋า เราไปใต้กระเป๋าก่อน ใช้ปืนกาวนะคะจะใช้ปืนกาวหรือกาว E60 ก็ได้ที่สำหรับทำงานประดิษฐ์นะคะ ติดครึ่งหนึ่งใต้ฐานก่อนเนาะ นี่ก็ลากยาวไม่มองเห็นไหมคะโทษทีค่ะ ลากยาวไป แล้วก็ ติดสาย ถ้ามีปอมปอมติดปอมปอมก็สวยนะคะสวยทุกอย่างเลยถ้าใช้โทนพาสเทลเนาะ แล้วก็นี่หน้าตาอย่างนี้ ประมาณนี้จับไว้ก่อนแล้วก็ใช้ปืนกาวยิงตรงมุม ใช้เยอะเพราะว่าค่อนข้างให้รายละเอียดกับชิ้นงานรอบเลยนะไม่ได้ทำแค่แบบให้เห็นแค่สายข้างหน้าอะไรประมาณนี้ นะคะ ตัดไม่หมดสีมันเหมือนกันนิดนึง ก็ตัดถ้าเห็นก็ตัดนะคะ ลากยาวไป นี่เลย ใครชอบหู สูงสูงยาวๆหูกระเป๋าก็ทำสูงสูงยาวๆนะคะใครชอบ หูสั้นๆก็ทำหูสั้นๆได้เดี๋ยวกิ๊กจะโชว์งานที่มันเป็นทั้งหูยาวและหูสั้นไว้ให้เลือกกันนะ ว่าหูยาวหรือหูสั้นชอบแบบไหนมากกว่ากัน ดึง อ่ะ ทีนี้พอถึงตรงสุดท้ายเนี้ยขึ้นชื่อว่าเปียค่ะถ้าเราไม่มีการล็อก สายของเรา เปียมันอาจจะหลุดได้เพราะฉะนั้นมันจะเหลือประมาณนี้ใช่ไหมเราใช้เทปใส่นะคะพันรอบเปีย กดแชร์กันนะคะกดแชร์จะได้เป็นแฟนตัวยงพอพันรอบเปียเสร็จแล้วเราก็ไปตัดตรงที่เราพันเทปใส มันจะไม่หลุดเปียจะไม่หลุด ชุบ โอเค ใส่กระเป๋าของเรา ใส่กระเป๋าของเราแล้วก็มีเสียงพร้อม เซตอุปกรณ์ที่เราจัดมาโทนพาสเทลเราก็เลยมี นี่นะคะ มีโบนะคะ โบตัวนี้เราก็พยายามเลือกโบให้เข้ากับ สีของสายกระเป๋าพาสเทลอันนี้สีชมพูเข้มอันนี้สีชมพูอ่อนก็น่ารักอีกแบบ หรือจะเป็นสีแดง สีแดงนี่จะฉาบฉวยมากเลยเฉียบเฉียบ เอาสีชมพูอ่อนละกันเพราะว่าตัวอย่างมีสีชมพูเข้มไปแล้วเนาะ นี่ สวยไหมคะ เสร็จแล้วแค่นี้เอง ริบบิ้นจากตระกูล TW นะคะมีหลายรูปแบบหลายสไตล์นะคะแล้วก็สามารถจัดมาทำชิ้นงานได้อีกหลายๆตัวเลยทีเดียวนะคะส่วนสำหรับวันนี้นะคะท่านใดที่กดแชร์คลิปนี้แล้วนะคะ ก็กิ๊กจังเหรียญโปรยทานก็ขอขอบคุณมากขอปิดคลิปก่อน <laughs> โอเค